นมผงตราหมีสูตรใหม่ อนาคตที่ดี เริ่มที่รักจากแม่
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิรา ดมัญญาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่งานอนาคตที่ดีเริ่มที่รักจากแม่ค่ะ งานนี้เนี่ยจัดโดยนมผงตราหมีนะคะ ส่วนความพิเศษเนี่ยจะมีอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามด้านในกันค่ะ
บริษัทเนสเล่ไทยจำกัด จัดงานเสวนาให้ความรู้ในหัวข้อ อนาคตที่ดี เริ่มที่รักจากแม่ เพื่อชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์จนถึงเด็กอายุ 3 ปีขึ้นไป ซึ่งภูมิคุ้มกันที่ดีจะช่วยสร้างให้ร่างกายไม่เจ็บป่วยง่าย ลูกน้อยมีพัฒนาการที่ดีอย่างต่อเนื่อง พร้อมเรียนรู้รอบด้านอย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ
ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่กับพี่สมฤดีบุญให้เจริญค่ะ สวัสดีค่ะ พี่คะนมผงตราหมีสูตรใหม่อันนี้เนี่ยแตกต่างจากสูตรเดิมหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างคะ
อ๋อนมผงตาหมีสูตรใหม่อันนี้เนี่ยเราเพิ่มจุลินทรีย์นะคะเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ 2 ชนิดนะคะได้แก่บิฟิดัสนะคะแล้วก็แลคโตบาซิลัสนะคะซึ่งจุลินทรีย์ 2 ชนิดนี้เป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์และจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กได้ค่ะ
โดยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงพันธิพาฉัตรชาตรี บอกว่าการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เด็กควรได้รับนมแม่อย่างน้อย 6 เดือน หรือนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะการให้นมแม่นอกจากจะเป็นการสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกแล้ว นมยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่ครบถ้วนอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่กับพี่กบสุวนันท์ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่กบคะเป็นยังไงบ้างคะกับการเป็นคุณแม่มือใหม่
ต้องบอกว่า ก็ไม่ใหม่มากแล้วนะคะ เพราะตอนนี้2 ปีครึ่งแล้วที่ดูแลณดามานะคะ เป็นคุณแม่มาก็2 ปีครึ่งแล้วก็เริ่มชินแล้ว แล้วก็เริ่ม สำหรับตอนช่วงแรกๆจริงๆต้องบอกว่าต้อง ตกใจแล้วก็พะวงในทุกเรื่องตอนนี้ชิลมากแล้วค่ะ เป็นคุณแม่ที่แบบชิลมากด้วยเลี้ยงเขาเองด้วย แล้วก็รู้จักเขาค่อนข้างดีพอ เพราะฉะนั้นเราก็จะ ถือว่า รับมือใช่รับมือได้แล้วอะค่ะค่ะ
ตัวนมผงตาหมีอันนี้เนี่ยเข้ามาช่วยหรือมีส่วนร่วมในชีวิตประจำวันเราไหมคะ
สำหรับนมตราหมีเนี่ยเป็นนมที่ณดาดื่มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นนมผงนมชงเรารู้สึกว่า ในเรื่องของการทำให้ร่างกายของน้องเนี่ยแข็งแรง แล้วก็ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน มีจุลินทรีย์ตัวดีสำหรับ กระเพาะอาหารนะคะลำไส้ต่างๆนานาเพราะฉะนั้นก็ถ้าถามว่าช่วยอะไรเนี่ยก็คงช่วยในเรื่องของสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ในเรื่องของภูมิคุ้มกันที่ดีนะดาก็จะไม่ป่วยบ่อย ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการขับถ่ายที่คุณแม่หลาย ๆ คนอาจจะพะวงในเรื่องของลูกทานนม หรือว่านมผงอะไรเงี้ยค่ะอาจจะพะวงในเรื่องของการขับถ่ายของเด็ก นมตราหมีเนี่ยช่วยให้นาดาขับถ่ายได้ดีมากค่ะ
เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยเป็นประโยชน์สำหรับคุณแม่มือใหม่จริงๆนะคะ อย่าลืมค่ะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆนะคะ รายการ iSociety ค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลาค่ะ วันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel.com และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ facebook.com/isociety3d ค่ะ